สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIANG PRISA พยากรณ์นะคะ วันนี้ก็มาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เวลาที่เขาไม่ได้คุยกับเราเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ก็จะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์เนาะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะ ก็ก่อนที่จะไปอ่านไพ่กองที่ 1 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเปิดไพ่กองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ราศีมังกร พลูโต พลูโตนี่น่าจะเป็นราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนค่ะ ลัคนาราศีนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอดูสถานะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะขอดูสถานะความสัมพันธ์ 9 เหรียญออกมาบอกว่า แล้วก็ 5 ถ้วย เอาจริงจะบอกว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เมี่ยงมองว่าสถานะหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างโสดค่ะ ต่างคนต่างเหงา ต่างคนต่างค่อนข้างที่จะมีกำแพงในใจตัวเอง แต่ว่า เหมือนกับว่าคนโสดกับคนโสดมาคุยกันนะคะ คนโสดกับคนโสดมาเจอกัน แล้วต่างฝ่ายก็ต่างหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ต่างฝ่ายก็ต่างหวงความโสดของตัวเองก็พูดได้นะ ก็ว่าได้เลยนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มีปากเสียงกันบ่อยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ ไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า พูดไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะ จะบอกว่าทะเลาะกันบ่อยก็ได้ มีปัญหากันบ่อยอยู่พอสมควรนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่า ถ้า ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขารู้สึกยังไง เวลาที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ เอา <laughs> สองถ้วยนะคะ แฮงแมน ขอดู จริงๆเนี่ย เมี่ยงมองว่า ถามว่าเขารู้สึกยังไงเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ คิดถึงค่ะ มีความคิดถึงแหละ แต่ เป็นความคิดถึงที่แบบว่า คือเก็บไว้อะค่ะ ไม่ยอมบอก ก็จะออกแนวประมาณว่า ก็ อาจจะแบบ มีอีโก้แบบ จะบอกว่ายังไงดี คิดถึงแต่ว่าไม่บอกหรอกว่าคิดถึงไม่ยอมรับหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบ ไม่บอกอะค่ะ ก็คือแบบถ้าสมมุติว่าคุณถาม เขาก็ไม่บอกอยู่ดีว่า เขาคิดถึงคุณ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แล้วเขารู้สึก ยังไงอีกคะ ขออีก3ใบเนาะ จริงๆก็ค่อนข้างที่จะกระวนกระวายนะคะ แต่ สิ่งที่แสดงออกมานี่คือเก็บ นิ่งมากนะคะ ในใจนี่คือแบบ หายไปไหน ทำไม อย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมไม่ได้คุยกันเป็นยังไงบ้าง แต่ สิ่งที่แสดงออกมาข้างนอกเนี่ยคือแบบชิล ฉันใช้ชีวิตยังไงก็จะทำแบบนั้นที่ผ่านมาฉัน ออกไปกินข้าวดูหนังหรือว่าออกไปทำงานก็ทำตัวปกติ นะคะ ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา แต่ในใจก็คือมีความกระวนกระวายอยู่นะคะ ถามว่า อะไรต่อดีนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่1หน่อยค่ะ คุณกับเขา ขอดูความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณกับเขาหน่อยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันก้าวต่อไปได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ แต่ว่า อาจจะมีเรื่องของการแบบอาจจะเป็น ในเรื่องของการไม่ยอมกันของทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าคุณทั้งสองฝ่ายนี่แหละ จะมีความแบบ ดื้อไม่ฟังใครไม่ยอมใครนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ จะบอกว่ามีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ถ้าพัฒนาเนี่ยก็ถือว่า โอเคเลยอะค่ะ จะมีปัญหาก็คือในเรื่องของ คำพูดอารมณ์นะคะ การที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะคะ ประมาณนี้ ก็คือไม่ยอมกันนะคะ ถ้า คุณไม่ยอม ฉันก็ไม่ยอม ถ้าเธอไม่ยอม ฉันก็ไม่ยอม ถ้าเธอยอม ฉันก็ยอมเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่า ออกแนวประมาณว่า ความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ แต่อาจจะแบบ ถ้าเธอยอม ฉันถึงจะยอม <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ งงกันไหมเอ่ย ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2นะคะ ได้แก่ชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีเมษค่ะ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะ ก่อนอื่นขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ เอาจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่า มีแต่สิ่งดีๆที่มอบให้กันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า คอย support กันตลอดคอย เหมือนกับว่าอยู่ข้างๆกันตลอดนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเจอปัญหาก็จะพร้อมที่จะเจอไปด้วยกัน ถ้าเหมือนกับว่า มีความสุขก็พร้อมที่จะมีความสุขไปด้วยกันนะคะคือต่างฝ่ายต่างคอยเยียวยาต่างฝ่ายต่างคอย support ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ ในคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างวัยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทัศนคตินะคะค่อนข้างที่จะต่างกันคือมีความแตกต่างกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของอายุเป็นในเรื่องของวัยเป็นในเรื่องของความแตกต่างด้านอื่นๆที่มีความต่างกันค่อนข้างมากนะคะ ขอดู3ดาบหน่อยค่ะ Three of Swords นะคะ จริงๆด้วยนะคะก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยออกแนวว่าแบบ ยังมีความเป็นเด็กยัง alert ยังสดใสยังร่าเริงอยู่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าคุณสองคนอายุเท่ากันนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะประมาณว่า คือมีความคิดที่แบบว่า โตกว่าอายุหรือว่ามีความคิดอะไรที่เหมือนกับว่าฉันอยากแบบคือมีการวางแผนอนาคตอะไรทำนองนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า ถ้าหากว่า ไม่ได้คุยกันเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เวลาที่ไม่ได้คุยกันเขารู้สึกยังไงคะ เอาจริงแม่งมองว่าเขามีความแบบประมาณว่ามีแบบ รอค่ะ รอที่จะได้คุย เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะคิดมากด้วยนะคะ เวลาที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาก็จะกระวนกระวาย คือไม่ได้แบบกระวนกระวายเหมือนกองที่หนึ่งนะ แต่ว่า มันเป็นอารมณ์แบบ อยู่ในใจที่แบบว่า เป็นยังไงบ้าง เป็นห่วง ไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าไปเจอใครหรือเปล่า คือมีความหึง ด้วย เป็นห่วงด้วยนะคะ คุณทั้งสองคนนี้อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ เพราะว่า The Emperor กับ The Empress ขึ้นมาเนี่ย ไพ่สองใบนี้มันหมายถึงคนที่เป็นคู่กันนะคะ คือคนที่เป็นแฟนกัน เป็นคู่กันนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีกคะ อารมณ์ประมาณว่าแบบก็รอค่ะ รอที่จะได้คุย เหมือนบางครั้งบางทีเนี่ย คุณอาจจะ ไปที่อื่นที่ อาจจะ ไม่มีสัญญาณ หรืออาจจะไปที่ที่แบบว่ายังไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ ยังคุยกันไม่ได้ เขาก็จะรอค่ะ รอที่จะได้คุยกับคุณนะคะ คือแบบประมาณรอ มีอย่างมีความหวังว่าจะได้คุยกัน อยากคุย รอคอยนะคะ ประมาณนี้นะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในอนาคตนะคะ ในอนาคตขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ ขอดู Magician หน่อยค่ะ จริงๆแล้วเมี่ยงมองว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ามองเผินๆเนี่ยเมี่ยงมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คือ The Lover ขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเนี่ยจะไปได้ดี แต่ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกอะค่ะว่ามีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังดูมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังเป็น อารมณ์แบบยังไม่ได้จริงจังกับชีวิต ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณนะคะ หมายถึงว่า เขาคิดว่าชีวิตเขายังอยากแบบ ยังอยากผจญภัยไปเรื่อยๆนะคะ อีกนัยหนึ่งเนี่ยอาจจะ คนในครอบครัวของเขาอาจจะหึง ไม่ใช่หึงสิ ถ้าคนในครอบครัวอาจจะเป็นห่วง จะหวงเขามากเป็นพิเศษนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ย มันอาจจะ มันไปได้ แต่ว่าตัวคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมแบบ มันยังไปไม่สุดสักทีนะคะ ก็พัฒนากันไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าแบบ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะคุยแบบ ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าออกแนวแบบประมาณว่าออกแนวจะแบบ เล่นๆนะ ดูไม่ค่อยจริงจัง ดูเหมือนกับว่าหมาหยอกไก่เฉยๆ ดูแบบถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกันแล้วอะค่ะ คุณอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปอีก step หนึ่งอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาอาจจะยังแบบ ก็เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนะ ยังไม่ได้อยากพัฒนาไป ไกลกว่านี้ เพราะว่าเหมือนกับว่า เขายังโอเคกับจุดๆนี้อยู่นะคะ และอีกนัยหนึ่งเนี่ย จริงๆที่บ้านเขาอาจจะห่วงเขา ห่วงเขามากๆ ห่วงเขามากๆนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาทำอะไร มากยังไม่ค่อยได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดู The Tower หน่อยค่ะ คือเหมือนกับว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยัง ไม่ได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะให้เหตุผลว่า ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ หรือไม่ก็คนในครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขาอะค่ะ อาจจะบอกว่า ยังไม่ต้องรีบนะคะ ให้ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้ นะคะ ก็ โอเคนะคะ จบลงแล้วนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3นะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษค่ะ แล้วก็ ชาวราศีมีนค่ะ พลังงานของคนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นพลังงานของธาตุน้ำค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีมีน ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะคะ ก่อนอื่น ขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ณตอนนี้ค่ะ ขอดู Judgment หน่อย จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ เมี่ยงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ของ คนที่ คุยหลายคนนะคะ มีคนคุยเยอะนะ ดูแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกหลายคนนะคะ ก็คือคุยหลายคนนะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ที่คุยหลายคนเนาะ แล้วก็ หากคุณทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการแบบว่าหึงหวงกันค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรนะคะ อาจจะเป็นคุณไม่ก็เขานะคะที่ ค่อนข้างที่จะหึงแล้วก็หวงมากๆเป็นพิเศษนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ แบบไหนอีกคะ และเป็นยังไงอีกคะ ความสัมพันธ์เป็นยังไงอีกคะ เอาจริงเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่ง action ฝ่ายหนึ่งรู้สึก ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายมอบสิ่งดีๆให้ เป็นฝ่ายที่แบบว่าหยิบยื่นมอบความรู้สึกให้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งดูจะนิ่งนะคะ ไม่ค่อย take action ในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ นะ มันก็เลยทำให้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ รู้สึกว่าแบบ ออกแนวแบบว่า เบื่อเนาะ เหนื่อยเนาะ ทำอะไรลงไป เป็นความสัมพันธ์ที่ ในกองนี้เนี่ยอาจจะเป็นคุณนะคะ ที่รู้สึกว่าแบบเหนื่อยจังเลย มอบความรู้สึกดีๆไปให้แล้วทำไมแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยหรอ แบบ ที่มอบไปให้ก็เต็มที่นะ แต่ทำไมดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเปิดรับอะไรเลยนะคะ ประมาณนี้ มาดูกันต่อนะคะว่า เวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ เวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเขารู้สึกยังไง The Empress นะคะ King of Wands ถามว่ารู้สึกยังไง ถามว่ามีอารมณ์คิดถึงไหม ก็มีคิดถึง นะคะ ขอดูต่อหน่อยค่ะ คิดถึงค่ะ ออกแนวแบบว่าเป็นห่วงนะคะ แล้วยังไงอีกคะ ดูไม่โอเค ไม่พอใจนะคะ อย่างแรงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน นะคะ รู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะ โอ้ควีนขึ้น ทั้ง3ใบนะคะ ก็ รู้สึก ไม่พอใจวีนนะคะ คนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอารมณ์หน่อยนะคะ ไม่พอใจแล้วก็วีน ไม่พอใจแล้วก็เหมือนกับว่า ระเบิดอารมณ์เลยค่ะ จู้จี้จุกจิกนะคะ คืออาจจะแบบว่าถามซอกแซกว่าแบบไปไหน ทำไม แล้วทำไมต้องไป แล้ว กลับเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณไปบอกเขาว่า เดี๋ยวจะไปที่นั่นที่นี่นะ อาจจะ อยู่กับเพื่อน จะไปหาเพื่อน อาจจะเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวโทรหานะ อะไรประมาณนี้ คือเขาจะแบบว่าทำไมต้องไป ไปกับใคร ไปกี่คน กับกี่โมง อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขารอไหม เขาก็รอ เขาก็รออย่างแบบว่าใจจดใจจ่อนะคะ ที่จะได้คุยกับคุณนะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ แล้วเขาอ่ะคิดมากด้วยนะ เวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณน่ะ เขารออย่างเดียวเลยค่ะ รอที่จะคุย รอที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ รออย่างใจจดใจจ่อจริงๆนะคะ รอที่เหมือนกับว่า ก็คุณบอกว่าเวลานี้นะคะ ควีนขึ้นมา4ใบ นะคะ ก็คุณบอกว่าเวลานี้จะโทรมา เวลานี้จะกลับนะคะ เขาก็โอเค เวลานี้ใช่ไหม รอ ฉันจะรอเธออย่างใจเย็น ถึงแม้ว่าในหัวฉันแบบในใจฉันก็คือรุ่มร้อน แบบว่าในใจนี่คือร้อนเป็นไฟแล้ว แต่ว่าก็จะรออย่างใจเย็นนะคะ จะอดทนรอ นะคะ รอที่จะได้สื่อสารกันนะคะ เนาะ ก็ โอเคนะคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ